สวัสดีค่ะ พบกับครูนิ่มนะคะกับ Upper Intermediate Level The Reader Project ค่ะ ในบทนี้เป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะของเล่มที่ หนึ่ง บทที่ แปด ค่ะ เรื่องกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือนะคะ ในบทนี้ทุกคนจะได้อ่านนะคะบทความจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข พร้อมไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ จากรูปภาพนะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพโปสเตอร์ที่เขารณรงค์นะคะให้ทุกคนกินร้อนหมายถึงกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ ปรุงอาหารด้วยความร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ ส่วนช้อนกลางก็คือ use the serving spoon like this นะต่อไปล้างมือนะคะก็คือ wash your hands นะคะ These are three นะคะ is to prevent you from the disease นะป้องกันจากโรคต่างๆ นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูบทความกันค่ะคำแนะนำในการปฏิบัติตน กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากเชื้อไวรัสโคโรนาสามารถติดต่อระหว่างคนสู่คน โดยทางน้ำมูก น้ำลาย ประชาชนทุกคนสามารถป้องกันตัวเอง จากการติดเชื้อและลดการแพร่เชื้อโรคในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ด้วยการปฏิบัติตัวง่ายๆ ด้วยการกินร้อน ช้อนกลาง และล้างมือค่ะ กินร้อนนะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ปรุงอาหารให้สุกอย่างทั่วถึงด้วยความร้อนอย่างน้อย เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ในเวลาไม่น้อยกว่า สอง นาที เพื่อทำลายเชื้อโรค อาหารที่เก็บไว้นานเกินกว่า สอง ชั่วโมง ต้องนำมาอุ่นให้ร้อนอย่างทั่วถึง ก่อนนำมารับประทานอีกครั้ง ใช้ช้อนกลาง จัดให้มีช้อนกลางทุกครั้ง เมื่อมีอาหารที่ต้องรับประทานร่วมกัน โดยใช้ช้อนกลางให้จับบริเวณด้ามช้อนเท่านั้น เมื่อทำความสะอาดช้อนแล้ว ให้ผึ่งหรืออบให้แห้ง ห้ามใช้ผ้าเช็ด และในระยะที่มีการระบาด ควรใช้ช้อนกลางส่วนตัว ล้างมือ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ หรือทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหาร หลังเข้าห้องน้ำ หรือไอ จาม สั่งน้ำมูก หลังการสัมผัสสัตว์ทุกชนิด หลังสัมผัสจุดสาธารณะที่คนใช้ร่วมกัน เช่น ราวบันได ปุ่มลิฟต์ ราวจับในรถสาธารณะ ทีนี้มาดูคำศัพท์กันค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่าการปฏิบัติ การปฏิบัติก็คือ practice หรือ commitment นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ การแยกขยะเป็นการปฏิบัติที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม So separating the trash นะคะ is the practice or the commitment that good for the environment นะคะ ต่อไป next one การปฏิบัติตามกฎจราจร ช่วยลดอุบัติเหตุนะคะ The commitment that you follow the traffic rules นะคะ traffic rule or law นะคะ will help you decrease the accident นะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ คือคำว่าการระบาด การระบาดก็คือ epidemics นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ปัจจุบันเราอยู่ท่ามกลางการระบาดครั้งใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ So presently นะคะ this day นะคะ we live among นะคะ the epidemics นะคะ the huge epidemics of COVID nineteen นะคะ โรคโควิด สิบเก้า เนาะ ต่อไปค่ะ หน้าฝนทุกปีจะมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในเด็ก หน้าฝนอ่ะทุกคนจำได้ไหมคะ หน้าฝนคืออะไรอ่ะหน้าฝนก็คือ rainy season ถูกต้องค่ะ rainy season นะคะ so every rainy season นะคะ ของทุกปีนะคะ in every year นะคะ จะมีการระบาดนะคะ ของโรคการระบาด is the epidemics นะ โรคไข้เลือดออกนะคะ ในเด็กนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปนะคะคำว่าติดต่อนะคะ ติดต่อก็คือ contract นะคะ yes with the disease or virus นะคะโอเค มาดูตัวอย่างค่ะ โควิด สิบเก้า สามารถติดต่อได้จากการไอและจามนะคะโอเค ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ โรคเอดส์ไม่สามารถติดต่อได้จากการสัมผัสนะคะโอเคการสัมผัสก็คือ touching นั่นเองนะคะโอเคต่อไปค่ะคำว่าทำลายนะคะทำลายก็คือ to destroy นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ การตัดต้นไม้ทำลายป่า so cutting the tree นะคะ will destroy the forest นะคะ ต่อไป เราไม่ควรทำลายของสาธารณะ so we shouldn't destroy the public stuff นะคะโอเค ต่อไปค่ะคำว่าช้อนกลาง the serving spoon นะคะ การใช้ช้อนกลางช่วยลดการแพร่เชื้อโรคได้นะคะ so using the serving spoon can help decreasing นะคะ การแพร่เชื้อโรค การแพร่ก็คือ like spreading นะคะ the spreading the germs so it's decrease spreading the germs นะคะต่อไปบางคนไม่ชอบใช้ช้อนกลาง เพราะคิดว่าน่ารำคาญน่ารำคาญก็คือ annoying นะคะเนาะ Some of them don't like to use serving spoon because it's annoying นะคะต่อไปค่ะคำว่าน้ำมูก น้ำมูกก็คือ snot นะคะ เขาแพ้อากาศ ก็เลยน้ำมูกไหลทั้งวันเลยนะคะ so he allergic to the weather นะคะ when the season change นะคะ or when the weather change some people will get sick from that นะคะ so ก็เลยนะคะ so he got a runny nose นะคะทั้งวันเลย all day นะคะ ต่อไป next one ค่ะ ต้องกินยาลดไข้และลดน้ำมูกจะได้หายไวๆค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะ ลดคืออะไร ลดก็คือ decrease นะคะ reduce เนาะ so ลดไข้ก็คือ reduce the fever นะคะ ลดน้ำมูก to reduce the snot นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าน้ำลายนะคะ น้ำลาย is saliva นะคะมาดูตัวอย่างประโยคค่ะ กลิ่นหอมจากครัวทำให้ผมน้ำลายไหลนะคะ So the good smell from the kitchen causing me drooling น้ำลายไหลนะคะต่อไป ครูนิ่มแพ้น้ำลายยุง ทุกครั้งที่โดนยุงกัดก็เลยเป็นผื่นแดงนะคะ So ครูนิ่มนะคะ allergy to the saliva of the mosquito นะคะ So every time she got bit from uh, or by the mosquito นะคะ then it will be the red rash here ผื่นแดงนะคะโอเคต่อไปคำว่า สาธารณะนะคะคือ public นั่นเองค่ะ อยากได้คอนโดที่อยู่ใกล้ระบบขนส่งสาธารณะ ทั้งรถเมล์และรถไฟฟ้า So someone the speaker นะคะ wants the condo that located near the public transportation นะคะ both for the bus and for the B T S นั่นเองค่ะ Next one ค่ะ สวน Central Park เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กนะคะ So the Central Park Garden is, is the public park นะคะ the biggest public park in New York. หลังจากดูคำศัพท์ไปแล้วนะคะ กลับมาดูบทอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะคำแนะนำในการปฏิบัติตนกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือนะคะในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข คำแนะนำ is the advice นะคะ how to behave นะคะ how to commit how to commit yourself นะคะ in the situation of epidemics of the corona coronavirus นะคะ เนื่องจากเชื้อไวรัสโคโรนาสามารถติดต่อระหว่างคนสู่คนนะคะ โดยทางน้ำมูก น้ำลาย ประชาชนทุกคนสามารถป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อ และลดการแพร่เชื้อโรค ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ด้วยการปฏิบัติตัวง่ายๆ ด้วยการกินร้อน ช้อนกลาง และล้างมือนะคะ So due to the virus, the germ of the coronavirus นะคะ can spread out นะคะ and contract by people to people นะคะ Maybe it's from the snot นะ from saliva นะคะ So everyone that can protect yourself นะคะ to get the virus นะคะ in this situation นะคะ by this method นะคะ กินร้อน ช้อนกลาง และล้างมือ So eat something hot, use the serving spoon and wash your hands. ต่อไปมาดูค่ะ กินร้อน รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ปรุงอาหารให้สุกทั่วถึงด้วยความร้อนอย่างน้อย เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ในเวลาไม่น้อยกว่า สอง นาที เพื่อทำลายเชื้อโรค อาหารที่เก็บไว้นานเกินกว่า สอง ชั่วโมง จะต้องนำมาอุ่นให้ร้อนอย่างทั่วถึง ก่อนนำมารับประทานอีกครั้งนะคะ So when you eat something hot, it's referred to the new cooked นะคะที่ปรุงสุกใหม่ like just like the new cooked or just cooked นะคะ You just cook food นะคะ Next one ปรุงอาหารให้สุกนะคะ ทั่วถึงนะคะ ด้วยความร้อนอย่างน้อย เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส So at least use the heat with seventy like Celsius นะคะ And you have to cook not less than not less than two minutes นะคะ to kill the germs. And for the food that you keep for more than two hours, you have to warm it up or heat it up นะคะ before you eat it again. Next one ต่อไปค่ะ ใช้ช้อนกลางนะคะ จัดให้มีช้อนกลางทุกครั้ง เมื่อมีอาหารที่ต้องรับประทานร่วมกัน การใช้ช้อนกลางให้จับบริเวณด้ามช้อนเท่านั้น เมื่อทำความสะอาดช้อนแล้ว ให้ผึ่งหรืออบให้แห้ง ห้ามใช้ผ้าเช็ด และในระยะที่มีการระบาด ควรใช้ช้อนกลางส่วนตัวนะคะ For using the serving spoon นะคะ it means like when you have to share the food นะคะ every time that you have to share the food to the others นะคะ Using the serving spoon it would be help นะคะ And for using this นะคะ how to using this, you just hold it on the tip of it นะคะ And when you clean it นะคะ you just let it sit นะคะ or steam it นะคะ Don't use the cloth to wipe it. Okay, next one ค่ะ ล้างมือนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ หรือทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหาร หลังเข้าห้องน้ำ หรือไอจาม สั่งน้ำมูก หลังการสัมผัสสัตว์ทุกชนิด หลังสัมผัสจุดสาธารณะ ที่คนใช้ร่วมกัน เช่น ราวบันได ปุ่มลิฟต์ ราวจับในรถโดยสารสาธารณะ โอเค Don't forget to wash your hand นะคะ with the soap and water, or you can wash your hands by using the alcohol gel นะคะ So uh, especially นะคะ especially before นะคะ eating the meal นะคะ or after using the toilet, or when you cough, sneeze นะคะ or like touching all kind of animals นะคะ or touching the public place, the public spot that it could be used with the other people, like for example in uh, elevator นะคะ or like in the public car, public bus นั่นเองค่ะ โอเค หลังจากดูบทอ่านแล้วนะคะ มาดูแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้เลือกวงคำตอบที่ถูกที่สุดจากบทความนะคะ ถูกที่สุด the most correct one นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เชื้อไวรัสโคโรนาสามารถติดต่อทางไหนบ้างทางไหนก็คือ which way นะคะ which way that you can get or get contract from the virus corona นะคะกอไก่ ทางน้ำมูกและน้ำลาย ขอไข่ ทางน้ำลายและน้ำตา คอควาย ทางน้ำตาและการสัมผัส โอเค วงกลมนะคะ วงคำตอบที่ถูกที่สุดเลยค่ะ ต่อไป หนึ่งจุดสอง ทำไมต้องทานอาหารปรุงสุกใหม่ Why you need to eat the food that just cooked นะคะ It's the newly cooked. กอไก่ เพราะอาหารปรุงสุกใหม่อร่อยกว่า ขอไข่ เพราะความร้อนทำลายเชื้อโรค คอควาย เพราะจะช่วยลดจำนวนเชื้อโรค วงคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ หนึ่งจุดสาม เราควรล้างมือทันทีหลังจากสัมผัสอะไร กอไก่ ช้อนกลาง เสื้อผ้า ขอไข่ ราวบันได ปุ่มลิฟต์ ราวจับในรถโดยสารสาธารณะ คอควาย สัตว์เลี้ยง แปรงฟัน รีโมทแอร์ นะคะ วงกลมได้เลยค่ะ ต่อไป หนึ่งจุดสี่ นะคะ ข้อใดลดการแพร่เชื้อโรคได้ดีที่สุด กอไก่ ล้างมือหลังจากเข้าห้องน้ำทุกครั้ง ขอไข่ ปรุงอาหารให้สุกอยู่เสมอ คอควาย ใช้ช้อนกลาง วงกลมเลยค่ะ ลดนะคะ ลดการแพร่เชื้อโรคได้ดีที่สุด The best way นะคะ to decrease spreading the germs นะคะ the virus นะ which one ต่อไป หนึ่งจุดห้า นะคะ ข้อใดเป็นการป้องกันตัวเองจากการระบาดของเชื้อโรคนะคะกอไก่ ใส่ช้อนของตัวเองเนี่ยตักอาหารอยู่เสมอนะคะ ขอไข่ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะ คอควาย อุ่นอาหารก่อนทานอย่างน้อย สอง นาที คิดว่าอะไรเป็นการป้องกันตัวเองนะคะ to save yourself not protect yourself นะคะ from the spreading of the germs นะคะ เลือกวงคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้เขียนถูกหรือผิดหน้าประโยคนะคะอ่ะครูนิ่มมีให้ห้าประโยคนะคะ ข้อไหนถูก ข้อไหนผิดนะคะ ลองอ่านดูจากตรงนี้แล้วไปดูกับบทอ่านนะคะ ถ้าถูกต้องตามบทอ่านก็เขียนถูกไว้ที่นี่ ถ้าไม่มีในบทอ่านก็เขียนผิดไว้ข้างหน้าได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูการใช้ภาษาและคำศัพท์นะคะ ให้เลือกเขียนคำลงในช่องว่างนะคะ มีคำว่าจึง เพื่อ ที่ แต่ ก็ ยิ่งกว่านั้น แต่ละ ทั้งนั้นนะคะ โอเค ให้เลือกคำตอบนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ ในแปะคำนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ตอบได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากทำแบบฝึกหัดมาทำกิจกรรมหลังการอ่านกันนะคะ ให้ทำแผ่นภาพนะคะ หรือแผ่นพับเป็นโบรชัวร์นะคะ พร้อมบรรยายค่ะ describe สิ่งที่ควรทำ the thing you should do และสิ่งที่ไม่ควรทำ that you shouldn't do นะคะ คนละหนึ่งแผ่นนะคะ ให้เลือกกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะกอไก่ เวลาอยู่ในงานเลี้ยง so when you are in the party นะคะ งานเลี้ยง is the party what should you do and what should you don't นะคะ Next one ขอไข่ เวลาอยู่ในห้องประชุมนะคะ when you are in the meeting room นะคะ what you should do and what you should not นะคะ คอควาย เวลาอยู่ในโรงหนัง โรงละครนะคะ โรงละครก็คือ the theater นะคะ โรงหนัง cinema นะคะ ข้องูนะคะ เวลาอยู่ในห้องเรียนค่ะ เลือกมาหนึ่งข้อนะคะหนึ่งกิจกรรม แล้วก็เขียน do and don't in each situation นะคะ โอเค อย่าลืมส่งการบ้านให้ครูนิมตรวจด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้ามีคำถามนะคะ สามารถอีเมลนะคะ หรือ text ใน Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะนะคะ จากวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะ next time บ๊ายบาย.